สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้ก็มีรายการบั้งไฟพร้อมหมัดเด็ดมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผมจุดที่บ้านโนนลานตำบลเปาะอำเภอบึงบูร จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมคิวจุดบั้งไฟสี่คิวแรกตามนี้นะครับบาคายบั้งไฟรับทราบนะครับผม ก็คือ ลุงหลอดก็สิอ่านแตหมัดเด็ดที่ให้แล้วกันจังสิจำง่ายนะครับผมบั้งแรกลุงหลอดให้โกแก่น้องสไปร์นะครับหมัดเด็ดนะครับบั้งแรกของปีได้สี่ร้อยสิบคะแนนนะครับอยู่บ้านผู้ทำพระนะครับผมลุงหลอดเชียร์สุดยอดมากๆครับมื้อนั้นนะครับบั้งที่สองไผ่สีทองนะครับบั้งแรกจุดได้สามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมผ่านนะครับจุดอยู่บ้านน้ำอ้อมนะครับผมได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าผ่านนะครับผมไผ่สีทองครับ บั้งที่สามสอแท็กเตอร์นะครับผมสอแท็กเตอร์นี่จุดสองบั้งนะครับสามร้อยหกสิบจาวบั้งแรกจุดอยู่บ้านแจนแลนวันที่สิบสามครับวันที่สิบสี่บ้านพี่พวนคือเมื่อวานนี่ได้สี่ร้อยห้าคะแนนครับสุดยอดมากๆครับฟอร์มดีเหลือเกิน ต่อด้วยเขยวังหินนะครับผม จุดแล้วห้าบั้งนะครับผม สองบั้งแรกผ่านนะครับผมบั้งที่สามได้ร้อยเก้าสิบสองไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสามร้อยแปดสิบมีจ๋าวมีผ่านนะครับบั้งสุดท้ายล่าสุดวันที่สิบสองเมษายนจุดอยู่ผู้ทำพระนะครับ บั้งได้สามร้อยสี่สิบห้าบ่ผ่านนะครับมื้อนั้นราคาห้าแปดนะครับผม ห้าแปดหกเจ็ดหกแปดไปหูแล้วครับราคาสูงเหลือเกินยี่ห้อเคยวังหินเป็นบั้งไฟเก่งมื้อนี้ลุงหลอดก็ว่าน่าสิมาดีนะครับผม แต่ว่าลุงหลอดเห็นรายการอยู่สองบ้านนะครับผมบ้านพี่พวนอีก ก็เคยวังหินแล้วก็บ้านโนนล้านอีกเคยวังหินก็ซื้อบ่ดีๆครับลุงหลอดก็มีข้อมูลข่าวสารก็มาแจ้งพี่แจ้งน้องเพราะว่าลุงหลอดบ่ได้ไปติดภารกิจขายลอตเตอรี่นะครับผมวุฒิชัยเบิกฟ้านะครับ นี่เป็นบั้งไฟแบบเสียมวลมากๆเชียร์สนุกครับบั้งแรกจุดได้สามร้อย ห้าวินี่แหละครับผมบ่ผ่านนะครับผม บั้งที่สองได้สี่ร้อยเก้าสิบห้าจุดอยู่ผู้ทำพระนะครับบั้งที่สามจุดอยู่ผู้ทำพระมือต่อมา ได้สี่ร้อยสามสิบห้าครับขึ้นแบบโอ้โหสุดๆเลยนะครับบั้งไฟไปดีมากๆครับถือว่าฟอร์มดีเหลือเกินครับวุฒิชัยเบิกฟ้าลุงหลอดแนะนำขอให้ไปเชียร์ครับทีมงานน่ารักทุกคนครับบั้งที่สิบสามฟอร์ดหอมแดงนะครับฟอร์ดหอมแดง อ่าสองไฟล่าสุดกับบั้งแรกก็สี่ร้อยสี่สิบเจ็ดครับบั้งที่สองก็สี่ร้อยสามสิบนะครับผม ก็ ฟอร์มดีเหลือเกินนะครับสี่ร้อยเป็นวาเลนนะครับฟองฟอร์ดหอมแดงครับ รอลุ้นรอเชียร์บั้งไฟไฟกับลุงหลอด FC นะจ๊ะสมาชิกขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ